ก็สวัสดีนะคะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดต อัปเดตน้องไก่นะคะ แฟนทางบ้าน ก็นี่ค่ะบรรยากาศช่วงนี้ดีค่ะ ฝนเบรกไปค่ะ ฝนเบรกไปแล้วก็พอดีเราหว่านกล้ารอบที่สอง ตอนนี้เริ่มยืนต้นแล้วค่ะ เริ่มยืนต้นเดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะไปเฟรมให้ดูนะคะ ว่ายืนต้นยังไงนะคะ ก็นกค่ะ นกเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องเขาก็มาเกี่ยว เพราะว่าช่วงหว่านกล้าแล้วนะคะเขาก็จะเอาวัวมาไม่ได้นะคะ น้องเขาก็เลยก็มาขอเกี่ยวหญ้านะคะแล้วก็อนุญาตนะคะ เกี่ยวไปเลยค่ะ ข้าวเราจะได้แบบว่าไม่ต้องมาขึ้นแข่งกับข้าวเรานะคะหญ้า ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นนะคะ สักช่วงเย็นๆนะคะตะวันตกดินเนี่ยจะสวยเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมาอัปเดตน้อง น้องไก่นะคะ น้องกุ๊กไก่ค่ะ กุ๊กกิ๊กค่ะ น้องกุ๊กกิ๊กค่ะเดินมาหาเราว่าตอนนี้เป็นยังไงแม่ไก่ยังอยู่ดีไหม ไก่ ไก่ อ้าวอยู่ในเล้ายังไงอะมันเดินออกมา นี่ค่ะมันจะเดินออกมาเรื่อยค่ะเพราะมันตัวเล็กค่ะมันมุดออกมาโอ้โหพอดีเลยค่ะนี่ นี่ค่ะใส่กรงก็ไม่ได้ค่ะมันเดินออกมา อุ๊ยขาเริ่มดีขึ้นแล้วว่ะขาเริ่มไม่กระเพกแล้วว่ะแต่ก็ยังนิดนึงอยู่ นี่ค่ะนางเดินออกมาตามตูดเยม่องค่ะ
สามเต็มเจ้านี่เอาออก
แล้วเออโซดามาโซดามานี่เลยโซดาโซดาไปนู่นไปนู่นเลย แม่เอาไปใส่กรงไม่ใช่กลัวอะไรนะคะกลัวโซดาค่ะแฟนทั้งบ้าน กลัวโซดาไปงับน้องค่ะตายแน่เลยคำเดียว จบเลยโซดาไปนู่นไปนู่นเร็วๆก็นะคะเห็นน้องน้องไก่ไปแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ยายม่องยายม่องจับได้ละโอเคนี่ค่ะ นี่เมื่อวานนี้ทำไมหนูเอาซุ้มมาครอบไว้เพราะว่ามันเดินตาม
ลาดออก
เออ
มันหลอดไต
ใช่มันลอดใต้มันตัวเล็กอยู่ เออ มันคุ้นคนค่ะมันเดินตามยายม่องเดินตามป้าเพซซี่อะค่ะแต่ต้องอ่านั่นโซดาค่ะ เพราะว่าโซดาไม่เคยอ่ะเจอมันโตมาตัวคนเดียวแล้วก็ไหนไหน ไหนไหนก็ เออยายม่องบอกเห็นข้าวขึ้นแล้วก็สบายใจก็นี่ค่ะป้าเพซซี่ก็จะมาอ่าดูไอ้ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยตัดไปแล้วนะคะก็โอ้โหลูกดกเลยนะคะ ก็ยังไม่ขึ้นอ่าหนูเดี๋ยวหนูสักพักก็จะขึ้นไปอาบเหมือนกัน อุ้ยนี่ไข่อ่ะ เนี่ยค่ะเออเขาเรียกเลยนะทับทิม ส่วนน่ะเป็ดก็ไข่นะคะแค่สองตัวแต่ไข่สนั่นเลยเห็นไหมคะน่ะอยู่ตรงไม้นั่นน่ะ แต่ยายม่องเข้าไปเก็บอยู่ค่ะเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยอยู่บนนั้นเลย บนหิ้งเลยค่ะ เนี่ย กินแทบไม่ทันอยู่ค่ะเนี่ย เป็ด อันนี้ก็ดินมาถมค่ะแต่ก็เป็ดเนาะ สภาพเป็ดค่ะก็สวยงามตามท้องเรื่องอีตัวน้ำตาลน่ะผอมโดนปั้มมาก
โอ้ยเขาปั่มมันนะพ่อลูก
เนาะ
ม่วนฮาน
ไอ้พวกนั้นตัวยังกระช้างน้ำ
เป็ดแนวนี้มันก็ เป็ดแนวนี้มันก็น้อยก็เป็ดกาบ มันบ่เป็นเป็ดพันธุ์บ่ดีคือหมด
หนูเห็นมันร้องทั้งวันเลยอ่ะเออ
คือมันก็น้อยนั่นแหละ
แม่นแล้วคนพูดไม่ได้โดนอย่างมันเนาะก็พูดได้สิ
อันนี้เด้ข้างกำไรหลายอีหยังสิเป็นหยังมันก็อยู่นำกันนี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวหนูจะมาทำนั่นนั่นไม่ได้หรอกรับไม่ได้
เฮ็ดซั่นตัวเอา
เออ จะมาให้มันทรกรรมทรมานเอามันไว้อยู่ก็ให้มาทรกรรมทรมาน
ได้เดือน
ไม่ไหวไอ้พวกนี้ก็โอ้โหโกงเหลือเกิน จนมันผอมหมดเลยอ่ะผอมกว่าเดิมเยอะเลยตัวน้ำตาลนะคะ ตัวเล็กมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาไก่พอไก่เอามา ให้มันมาตีกันข้างในนี่เลยพอไก่ พอโตหน่อยเอามาขังรวมกันเลย อืม ไม่รู้จะเอายังไงดีกับอีตัวเป็ดนะอ่าน้ำตาลนะคะ แล้วนี่ตอนซื้อมาก็ไม่คิดว่าไอ้พวกนี้มันเป็นตัวผู้ พี่ซี่ก็เครียดเหมือนกันนะคะเนี่ย สงสารอีตัวน้ำตาลนะคะน่ะอุตส่าห์เอามาเป็นเพื่อนแต่กลับ เหมือนเอามาทำร้ายมันหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อืม มันตัวผู้มันเยอะไป ซื้อมาพาดค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีแฟนทางบ้านมีไอเดียก็บอกว่าไปซี่หน่อยนะคะ อันนี้อยากได้ไอเดียจริงๆค่ะ ทำยังไงดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปอัปเดตดูข้าวของเราดีกว่านะคะ นี่ค่ะเริ่มขึ้นแล้วนะคะก้าเราค่ะเห็นไหมคะ นี่เริ่มตะปะตะแปะแล้วนะคะเนี่ยอีกหนึ่งอาทิตย์นี่ฝนมาเลยนะคะ ฝนมาเลยจะได้ขังหญ้านะคะ เนี่ยสวยเลย สวยมากเลยค่ะ ก้าเราตอนนี้ก็สบายใจขึ้นเยอะค่ะ เห็นก้าขึ้นแบบนี้นะคะ นั้นข้าวเหนียวส่วนอันนี้ก็เป็นก้าข้าวเจ้านะคะ อืม สบายใจแล้วค่ะ ขึ้นแบบนี้ ส่วนไอ้ใหญ่ๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะหญ้าค่ะ อันนี้คือหญ้านะคะ ที่ถามว่าไก่เป็นยังไงบ้าง ไก่ก็วิ่งตามตูดยายม่องอยู่เนี่ยค่ะ ลุงคิดมาดูสิ เนี่ย ตอนเนี้ยอยู่ตรงใต้ตู้เย็นน่ะ near the fish เห็นนะ
Never scare, huh?
เออ ไม่กลัวแต่ว่าโซดาน่ะเนี่ยเนี่ยโซดาเนี่ยคริส โซดาอย่างเดียว โซดาเอาโซดาไปเลยเอาโซดาไป เนี่ยมันวิ่งตามตูดยายม่องมันไม่กลัวคนเออคุณคิดบอกว่าเออไก่อันนี้ดีเนาะไม่กลัวคนวิ่งตามเหมือนเป็นเด็กเลย ก็นี่นะคะบรรยากาศค่ะ ฝนก็ไม่ตกมาหลายวันแล้วนะคะ เกือบจะอาทิตย์แล้วนะคะ แฟนทางบ้าน น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ อีตรงนั้นนะคะ อีตรงที่อันนั้นลูกปลาเยอะเลยนะคะป้าซี่ก็ยังไม่เดินไปดูเลยนะคะ เห็นเพื่อนป้าซี่บอกว่าอีตรงต้นไม้นั่นน่ะ ลูกปลาเยอะเลยเหมือนปีที่แล้วเลยค่ะเพราะลูกปลาเยอะๆนะคะ น้ำจะแห้งพอน้ำแห้งปลาตายหมดฝนจะมา แปลกแปลกมากเลยค่ะอันนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วนะคะ อันนี้แต่ก็ยังไม่ตกแต่กำลังจะตกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงปลาตรงนั้นนะคะ ลูกปลาช่อนจะเยอะค่ะ ลูกปลาช่อนจะเยอะมาก เพื่อนป้าเปซี่บอกอะค่ะ ข้าวไม่ใหญ่ก็เขียวดีเลยนะคะ ตรงนั้นนะคะ เขียวเลยค่ะ ตอนนี้ แต่อีกสักสองสามวันอยากให้ฝนมาค่ะ คือตอนนี้กล้าเราขึ้นแล้วค่ะ ที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ กล้าของเราขึ้นแล้ว เราก็อยากให้ฝนมาแล้วมาขังไว้เพื่อ เอ่อหญ้าจะได้ตายค่ะ กล้าขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ แฟนทางบ้าน นี่ค่ะ จิ๊บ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 เนี่ยลูกปลาทั้งนั้นนะคะ เนี่ยลูกปลาช่อนทั้งนั้นเลยค่ะ เหมือนปีที่แล้วเลยค่ะ แฟนทางบ้าน เนี่ยลูกปลาช่อนทั้งนั้นเลย พอน้ำแห้งปุ๊บนะคะ ฝนมาค่ะ น้ำแห้งปุ๊บฝนมาเลย เนี่ยเป็นไม่รู้กี่ตัวนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ต้องเอาไปปล่อยสระต้องตักเอาไปปล่อยสระอีกแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ที่มันยิบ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 เนี่ยมันกลัวน้ำแห้งนะคะ แฟนทางบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ ให้พี่แดงมามานั่นนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรค่ะพอน้ำแห้งปุ๊บนะอ่าพอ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 น้ำแห้งปลามาเลย เดี๋ยวป้าเพชซี่ต้องให้พี่แดงมานั่นแล้วค่ะพรุ่งนี้ เนี่ยใช่หมดเลยค่ะ ลูกปลาช่อนทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย เหมือนปีที่แล้วเป๊ะเลยแม่บอกว่ามันเป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ฝนมันจะมาก็คือตอนมันต้องรอให้น้ำตรงนี้แห้งก่อน คือเหมือนให้ลูกปลาตายก่อน อืม เห็นไหมคะ ปีที่แล้วที่ป้าเพชซี่มาถ่ายนะ ปีนี้เหมือนเดิมมาหลอบเดิมเลย อีหลอบเดิมค่ะอีหลอบเดิมจริงๆ นี่ใครเอาอะไรมาใส่ตรงนี้เนี่ย ต้องไปเผาเลยเนี่ย ไฟไผ่เราไม่มีนะคะเนี่ย ต้องมาลื้อแล้วเอาไปเผาค่ะ เผาไฟค่ะ ตอนแรกก็ไม่มี ตอนนี้มี งง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกปลาช่อนทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย อืม แต่อยู่ถุงพึ่งนี้ค่ะ ไม่มี ไม่ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย กระโดดอีตรงนั้นนะคะ อีตรงฟางนะคะ เนี่ย ใช่หมดเลยค่ะ โอ้เยอะมากเลยค่ะเนี่ย